อุ้ย อุ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยช่วยด้วยค่ะ ผู้ติดตามจะ2 ล้านแล้วนะ ทำไมไม่กดอีกถ้าไม่กดนะจะบุกถึงหน้าบ้านเลย
ใจเย็นใจเย็น
0 0เด้จะ2 ล้านแล้วเด้
ใจเย็น
ไม่เข้ามาติดตามสักเทื่อ อุ๊ยวันนี้เราต้องไปลงเรือเหมยลี่ว่าใส่ชุดไหนดี
นั่นดิ
เหมยลี่เลือกได้ชุดยัง
ยังเลยอยากเลือกอ่ะ
ก็ไปหาเลือกข้างนอกเนี่ย
เอายืมไม่ได้หรอ
เฮ้ยจะยืมมาไหน
อืม
อยากได้สไตล์ไหนบอกเจ๊
ซ้ายสุดซ้ายสุด
ทุกคนค่ะวันนี้พวกเราก็จะไปลงเรือกันค่ะแล้วก็เรือนั้นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะเมลี่แล้วก็เป็นเรือลำใหญ่มากคลิปภาพตามค่ะเดี๋ยวขึ้นคลิปให้เดี๋ยวขึ้นให้ดูเป็นเรือลำใหญ่มากและทีนี้เราก็จะเป็นบุฟเฟ่หัวแล้วก็จะได้กินบุฟเฟ่อาหารบนเรือมีคนต่างชาติเยอะมากแล้วก็แบบคนไทยก็เยอะ
ใช่ อืม
ที่แน่ๆมีปลาแซลมอน
อืม
ยำวุ้นเส้น <laughs> ตำบักหุ่ง
เอ้ย
<laughs> อันนี้หิวจริงๆทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกชุดกันก่อนจ้า
โอเค
เลือกชุดไหนดี เมลี่สรุปเมลี่จะเอาชุดไหนเอานี้ไหม
ไหนไหนไหนอุ้ยได้ได้
รู้สึกว่ามั่นใจตัวเองปะ
ได้นะ
เอาดีอันนี้ไปงานเลยนะ
อุ้ย
ใส่แล้วดูผอมนะ
ถูกด้วย
มันใช่มันเป็นผูกข้างหลังก็ได้แล้วก็ผูกโบข้างหน้า
อืม เลิศ
เอาตัวนี้ใช่ปะ
ใช่
แล้วของพี่อ่ะ
เออพี่ไหนอ่ะ
พี่ควรใส่ชุดยังไงดีวะ
ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ต้องใส่ปี๊ดๆหน่อยปะ นี่ไหม
<laughs>
แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับการลงเรือเนาะ
เอาก็ตัวนั้นไงที่พี่บอกอ่ะ
ตัวไหนวะ
เอา ตัวไหนวะ ขาวๆอ่ะสีขาวๆอ่ะ
อ่ะไหนตัวไหนอะเหมือนลี่ไหนวะ อันเนี้ยนะอ๋อที่อันเนี้ยนะ
เออใช่
อุ้ย
นี่แหละเล่นไฟ
มันเล่นฟงเล่นไฟอะไรล่ะ
เอาโคตรสวยป่ะ
อย่างเงี้ยเหรอไฟอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> กายกรรม
ไม่หรือว่าเราจะโชว์หลังไปเลยวะ
อุ้ยได้แล้วเว้าหลัง
มีแบบโชว์หลังนะ นี่ไหนวะชุดโชว์หลังไปเลยไหม แบบเซ็กซี่เซ็กซี่
ได้ ได
เราต้
้
องสวยกว่าเมลี่
อุ้ย
นี่
เออ
แต่เราไปงานกับผู้ใหญ่นะเว้ย
เอ้านี่ไงเรียบร้อยสุดแหละแค่ไม่เห็นข้างหลัง
ดูข้างหลัง
โป๊มาก
โป๊ไปเลยนะ
นี่แหละ
อุ๊ยดูดิ สวยนะแก
สวยมาก
แกผูกดิ รีบผูก
โอ้ยาวมากแม่
นี่คุณว่าใส่ชุดนี้ดีปะ แม่งโคตรน่ารักเลยอะ
แต่ใส่อย่างนี้เหมือนอะไรนะพอดีเพื่อน
เหมือนแม่ครัวเลยอ่ะ
เป็นไฟ
ใช่สิจะใส่อะไรก็สวยเอางี้ดีกว่าถือว่าพี่เอาชุดนี้แล้วกันโชว์หลัง
เออ
เนาะแซ่บๆแต่เรามีผู้ใหญ่
สวยเลย แกไม่เห็นข้างหลัง
สวัสดีตรงนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อุ๊ยวันนี้หนูแต่งตัวน่ารักใสๆเรียบร้อยนะคะอ๋อขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวหนูขอกินส้มตำหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
โอ้ยตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันดีกว่าค่ะแบบว่าไปชำระร่างกาย
อ่า ใช่
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมเพื่อจะออกงานดินเนอร์คืนนี้หุยเอาดีสวยนะแต่ถ้ามันไม่น่าโชว์หลังเลยเนาะ
เออนี่แหละ
จริงเหรอ
อืม
เอาใส่อย่างนี้เลยนะ
ใช่
ไปอาบน้ำแช่น้ำแร่แช่น้ำนมแล้วก็จะสครับผิวสครับหน้าเพื่อเตรียมออกคู่เพื่อเตรียมออกงาน
อัน
บนเรือจะเจอญาติผู้ใหญ่เยอะมากๆไปเดี๋ยวเราไปสครับผิวแล้วก็ไปดูน้ำแร่แช่น้ำนมของเราว่าเอิญใช้อะไรทำไมถึงผิวขาวไม่ได้รีวิวนะแกอย่าไปซื้อมาใช้ตามเอิญนะไม่ให้ซื้อใช้เดี๋ยวจะ
อืม
ไปปิดโลโก้เขาด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย ตัวเอง ไปเปลี่ยนชุดหรือยังเนี่ย
ชุดอะไร
ก็เตรียมชุดที่เธอจะออกงานบนเรือไง
ก็เตรียมมาได้ไง
ฮะ
นี่ไง
บ้าพวกเขาใส่ชุดสวยอลังการขนาดนี้
อ้าว
เธอจะแต่งชุดแค่นี้ไม่ได้
แล้วเพลงนี้มันไม่ดีตรงไหนเนี่ย
โอ้มันธรรมดาไป เธอไปหาชุดเลยนะ
อืม
อ๋อโอเค
เธอฟังนะเธอต้องใส่กางเกงขายาว
อืม
สีขาว
อ่า
สีขาวก็สวยแบบจึ้ง
เออ
ได้
ๆแล้วก็
อ่า
ใส่เสื้อคอเต่า
อ๋อ
แค่นี้พอ ร้อนเดี๋ยวตัวเองร้อนไม่ก็กางเกงดำเสื้อคอเต่าขาว
อ่า
รับทราบรับทราบอันนี้เธอจะทำอะไรกันเนี่ย
เขาจะไปใส่ข้าวผิวให้ผิวขาวใส
อ๋อ
ดึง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 
เออโอเคตามสบาย
ดึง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 
ต้องเต้นด้วยนะ
เอ้ยดึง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 
เราไปได้
ไปค่ะทุกคน แม่
นะ
น้ำแร่เราเสร็จแล้ว
ในที่สุด
น้ำนมเราก็เสร็จแล้วเราไม่ใช่คือแบบว่าขออนุญาตไม่ถอดเสื้อผ้านะคะเพราะว่าอยู่ในกล้อง YouTube ก็คือเราขอ save ตัวเราเองด้วยนะคะ
อู้
นี่คือรู้สึกว่า แบบน้ำนมนี่คือนิ่มมากเลยทุกคนผิวคือแบบออร่ากระจับมากผิวคือแบบได้ความรู้สึกคือนิ่มนิ่มจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราสครับผิวกันด้วยนะคะ
อืม อืม
อันนี้คือเราสครับแบบจริงจังคือสครับแล้วขาวก็คือต้องทำนะคะอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนี่อย่าลืมนะเมลี่มีน้ำเดี๋ยวเสร็จแล้วต้องใช้สบู่ไบล่ากับเจลไบล่านะสบู่ไบล่าอยู่ไหนวะ ทุกคนเดี๋ยวพวกเราขอแบบว่านอนทีไกล
อืม
อุ้ยดูดิเหลืองออก
อุ้ย
มันเหลืองๆเลยอะ
อุ้ยเป็นนุ่มเลยอ่ะ
นุ่มไหม
เออจน
หิวน้ำยัง
หิวหัว
อ่ะ หิวน้ำค่ะเสิร์ฟ
อุ้ย
ดูน้ำ
หรือว่าโค้ก
อุ้ย ทำไมควันอะไรแปลกๆอ่ะทุกคน เฮ้ย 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 คืออะไรอ่ะ เฮ้ยช่วยด้วยค่ะ โอ้ย โอ้ยปวดหัวจังอ่ะ
โอ้
อืม
โอ้
อุ้ยทำไมควันอะไรเต็มเลยอ่ะเหมยลี่
ไม่เห็นดิ
เหมยลี่เห็นพี่ปะ
ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
มันเบลอร์อ่ะ มันเบลออ่ะเหมยลี่พี่ไม่เห็นแกเท่าไหร่อ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ทำไมน้ำทำแบบนี้อ่ะเฮ้ย
อะไรเอิญ อะไรเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดูน้ำสีดำอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
พวกเขาแช่น้ำแร่แช่น้ำนมอยู่
เฮ้ยทำไมของน้ำเอิญเป็นสีดำอย่างนั้นอ่ะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเอิญอย่าไปกินนะน้ำพิษ
เฮ้ย
มันเป็นพิษเปล่า
วิอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอามา
เฮ้ย
เอามาเลย
เฮ้ยดูตัวเขาดำเลย
เฮ้ย
ดูดิ
โอ้ยเต้ไปอาบไปล้างตัวตัวนี้ไป
เขาตั้งใจจะมาให้ตัวเขาขาวแต่ทำไมดำ
มาล้างตัวมาดีๆมาเร็วมาเร็วมา
โอ้เขาตกใจมากอะ
ล้างตัวล้าง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เต้ทำไมมันจะแบบนี้อ่ะ
ทำไมน้ำสีดำอะยิว เกิดอะไรขึ้นอะ
โอ้
เฮ้ย หรือว่าฝันจำคลิปนั้นได้ ที่ว่าน้ำแดงอะที่ว่าเราฝันไปแล้วอยู่มันเป็นน้ำสีแดงเป็นเหมือนน้ำเลือดอะน้ำเลือดตามอะหรือว่าเราฝันกันตบหน้าตบหน้า
เออ ใช่
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ตบหน้าเอิญมือเราดำอยู่นะเอิญจะตบหน้าหรอ เอาเลยเหรอ
เลยเหรอ
เออ
ฝันไหม
ไม่
ตัวเองตบเขาดิ
เอาเลยใช่ไหม
อ่ะตบ
ตื่น
เธอตบเขาตบเธอ เธอเป็นไง
ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย
อ๋อ ทุกคนเราไม่ได้ฝันไป เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเพราะทำไมทุกอย่างมันดำไปหมดเลยอ่ะแล้วแก้วน้ำที่เรากินอ่ะ
เฮ้ยน้ำพิษอันนั้นน่ะคือน้ำพิษอย่าไปกิน
เฮ้ยได้ไงว่าน้ำพิษ
เอ้าก็มันคือสีดำอ่ะมันน่ากลัว
เฮ้ยเขาตกใจมากเลย
เอางี้เรามาดูน้ำข้างล่างเผื่อมันอาจจะใสอยู่อาจจะไม่สีดำอันนี้น้ำเน่าหรือเปล่าอยู่บนบ้านอ่ะ
มันจะเน่าได้ไงเธอมันน้ำไม่เน่าเว้ย
เฮ้ย
แต่มันมีกลิ่นว่ะ แต่มันไม่เหมือนแบบมันไม่ได้เหมือนกลิ่นแบบน้ำเน่ากลิ่นน้ำเสียแต่มันกลิ่นแบบแปลกๆแล้วก็มันเป็นน้ำดำที่มันเหมือนไม่เหมือนน้ำขี้โคลนอะ จริงๆเธอลอง
ไปดูข้างล่างกันมา
ไม่ที่รักลองอันนี้ไหม
อะไรอ่ะ
ลองขุดเผื่อมีอะไรตัวอะไรเหมือนอุ้ยเหมือนปลาหมึกช็อตไหมเวลากินปลาหมึกช็อตแล้วมันจะขี้
อันนี้หิวนะกินปลาหมึก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้ไปดูข้างล่างไปดูข้างล่างเดี๋ยวไป
อุ้ยเขาเห็นตัวอะไรอยู่ในนั้นด้วยเหรอ
อะไรตัวอะไร
นั่น คิวดู อาจจะเป็นตัวนี้ได้ที่ทำให้มันเป็นน้ำสีดำ
เฮ้ยอย่าไปใกล้มันนะ มันอาจจะมีพิษก็ได้นะ
ทุกคนเห็นไหม
เฮ้ย
นั่น
มีตัวอะไรด้วยทุกคนขาวๆ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหรืออันนี้ว่าที่ทำให้น้ำเราเป็นสีดำ
เฮ้ยแต่ถ้ามันเป็นสีดำแล้วไอ้น้ำนี่มันสีดำได้
โอ้
น้ำกินไม่น่าจะสีดำ
อุ้ยรู้เขาตกอกตกใจหมดแล้วเขารู้สึกเขาควรเสียเลยนะเนี่ย อุ้ยแล้วเรา
ไปดู
เราแช่น้ำมาเลย
ไปดูข้างล่างไปดูข้างล่างดีๆก่อน
ไม่กลัว
ไม่ต้อง
เขาจะให้เขาลงไปในสภาพในตัวที่เขาดำๆบ้านก็เลยเด็กที่รัก
เธอก็เช็ดเท้าสิ
เลอะ เธอน่ากลัว มันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะเธอพวกเขาแช่น้ำแร่แช่น้ำนมอยู่ แล้วอยู่ๆตัวเขาก็ดำกันแบบนี้เนี่ยดำไปหมดเลย
เดี๋ยวเขาไปหาน้ำข้างล่างเผื่อมันจะใส
ตัวเองเดินไปลง
โอเคโอเคงั้นเธอรอนี่นะ
ฉันจะกล้องไปกับเธอเลย
โอเคไปเดี๋ยวต้องไปเอาน้ำใสๆข้างล่างมาล้างตัวก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คือแบบมือแบบดำจนแบบดำเลยทุกคนดูดิ ดำมากไม่รู้เป็นอะไรอ่ะไปเดี๋ยวเราลงข้างล่างกันเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ย คือแปลกมากนะเว้ย เอาละ น้ำจะดำอยู่ไหมทุกคน สาธุอย่าให้เป็นอะไรเธออย่าให้เป็นน้ำพิษหรือเป็นน้ำอะไรเลย ทุกคน น้ำมันจะขาวหรือมันจะใสหรือมันจะดำวะ เฮ้ย ทุกคน น้ำใส น้ำไม่ได้ดำ อย่างนี้ต้องรีบไปบอกเอิญเอิญเอิญ น้ำใส เอิญ เอิญเอิญเฮ้ยเอิญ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 เฮ้ยเอิญเอิญเอิญ เอิญ เอิญ เอ้า เฮ้ย เอิญ เอ้า เอิญ เป็นไร
เธอ
เอิญ เป็นไร
ที่รัก
ตื่นเหรอ
ที่รักดูน้ำ
เฮ้ย ทำไมน้ำใสอย่างเงี้ย เฮ้ยแล้วน้ำกินก็ใส เฮ้ย เมื่อกี้น้ำดำไม่ใช่เหรอ
เธอรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้ น้ำมันดูดลงไปแล้วมันก็พ่นน้ำใสออกมา
เอ้าเหรอ
มันดูดแบบอย่างนี้เลยนะเบลลี่เนาะมันดูดแบบพูดเนี่ยเธออยู่อันนี้มันก็หมุนได้อยู่อันนี้มันก็เปิดเนี่ยแล้วมันก็เข้าน้ำดำเข้าไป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 
น้ำใสแล้ว เห็นไหม น้ำใส เอาแล้วทำไมอยู่กับน้ำดำน้ำใสอะไรเนี่ยงงแล้ว
เธอดูนี่
เออ น้ำใส เอ้า
ตกใจมากเลยนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยดูดิน้ำใสแล้วนะทุกคนเนี่ยน้ำใสเลย
ใช่ พื้นก็ไม่ดำ
โอ้อะไรวะงงแล้ว
คือเกิดอะไรขึ้นเออคิว
แปลกจัง
แล้วข้างล่างน้ำดำหรือน้ำใส
น้ำใส
ใสเลยเหรอ
เออน้ำใส
อ๋อแล้วทำไมมันน้ำดำอ่ะอยู่ๆน้ำมันดำขึ้นมาได้ไงอ่ะ
นั่นดิแปลกนะ
หรือว่า
หรือว่าฝันอยู่
ฝันอะไรที่เราตีกันอยู่
ตกอีกสักรอบ
เอ้าเหรอ ตอบอีกแล้วอ๋อ
เอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เอาเป็นว่าเราไปล่องเรือกันเถอะวันนี้ ไป
ไปล่องเรือเลยใช่ไหม
ล่องเรือแล้วเธอ
ไปก็ไปช่างมันเถอะวันนี้คงไม่มีอะไรหรอก
ไปล่องเรือทุกคนเดี๋ยวไปล่องเรือด้วยกันค่ะไปเลย
ผู้ติดตามจะ2 ล้านแล้วนะ ทำไมไม่กดอีก ถ้าไม่กดนะจะบุกถึงหน้าบ้านเลย